โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนนะ วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ WEEDDAY ซีซั่นสองนะครับ เป็น roleplay นะ ตอนนี้เราก็เพิ่งสมัครมา อยู่หน้าเลือก skin นะครับผมก็สามารถเลือกได้ มือถือก็เล่นได้นะครับ ไม่โหลด โอเค เดี๋ยวผมจะเลือก skin นี้แล้วกัน เพศชายใส่อายุไป โอเค เราเกิดมาที่เมืองฟอร์ตคาสันนะครับผม อ่า นี่คือจุดเกิด อ่า ใครไม่รู้คำสั่งก็มาพิมพ์ทับ help ตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะมีสิ่งต่างๆให้เราดูนะครับ อ่า เราสมัครใหม่เราจะได้ จี พี เอส แล้วก็ วี ไอ พี หนึ่งวันนะครับ เราก็มาเช่ารถกันเลย
Tired of all the sunshine and good weather?
rent car นะครับผม พิมพ์ rent car เพื่อเช่ารถนะราคา
Looking for a real American vacation?
ห้าร้อย
Visit the shining jewel in the Rust Belt Crown,
โอเค สตาร์ทรถ กด N นะครับสตาร์ทรถ
Carcer City. It's a real man's vacation. The pride of a nation is in Carcer City.
ไปครับ
It's steel, ice, and poverty.
อ้าว เขาชวนเราไปทำงานนะครับ
Spend a romantic evening in the beauty of the nighttime river glow at the Flaming River.
ขึ้นมาเลย โอเค ตรงนี้ก็คือโรงพยาบาล นะเดี๋ยวไป
Watch real men who make things lose their jobs and fight on our special closing the mill guided tour.
เดี๋ยวผมจะ แวะไปที่ธนาคารก่อน นะ เพื่อ ไปทำบัตร
Come see what we're really made of.
เอ ที เอ็มนะโอเค
This is real America.
เดี๋ยวขอทำบัตร เอ ที เอ็มก่อน
Drunk, proud, unemployed.
โอเค เราเข้าไปธนาคารนะ ตรงนี้คือธนาคาร เข้ามาแล้วเราก็มาที่จุดนี้นะครับ เพื่อทำบัตร เอ ที เอ็ม การ์ดนะครับผม ใช้คำสั่งตามที่มันขึ้นเลย อ๋อ ต้องมี สาม ชั่วโมงนะ ต้องเวลาออน สาม ชั่วโมง ยังทำไม่ได้ ไป โอเค ยังทำไม่ได้นะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำงานก่อนนะครับ ผมก็จะไปทำงานคนเก็บผลไม้นะ อยู่ใกล้ๆ ก็ทับ จี พี เอส ดูเลย อาชีพ คนเก็บผลไม้ โอเค ไปตามจุดสีแดงได้เลยนะครับ ไป พาแว้นไป คนตอนนี้ก็ สิบแปด คนนะ ก็ถือว่าเยอะ ซีซั่นสองก็เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานเท่าไหร่ ทำงานอะไรครับ ผลไม้ อ่า ตรงนี้ก็คือสวนองุ่นนะ ที่เราจะมาเก็บ เรามาสมัครงานตรงนี้เลย ตามจุดสีแดง กด Y นะครับ คุณต้องการที่จะสมัครงานหรือไม่ สมัครสิครับ รออะไร พวกผลไม้เหลือน้อยแล้ว เราต้องรีบไป แล้วเราก็ขึ้นรถเลยครับ จองรถก่อนเลย เพราะว่าเราต้องจะต้องใช้รถในการไปส่งผลไม้นะ โอเค จากนั้นเราก็มาพิมพ์รับงานตรงนี้นะ start ครับ T A R T G R P E นะครับผม เอาพิมพ์ผิด โอเค มันก็จะขึ้นจุดสีแดงในสวนนะ เราก็ขี่รถถอยมาตรงนี้ อ่า ไม่ต้องขี่เข้าไปนะครับ ผม เดี๋ยวโดนแอดมินจัดการนะ เราก็วิ่งเข้ามาเก็บผลไม้ตรงนี้ โอเค เก็บได้ละหนึ่งลัง เราก็วิ่งไปที่รถ แล้วก็กด Y ใส่รถเลย อ่า เห็นไหมมันก็จะขึ้นหนึ่งอันละ เกมนี้ก็เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ก็อยู่ใกล้ๆเลยนะครับผม ก็มาทำได้ เงินก็ค่อนข้างจะดีอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้กี่บาทและจะได้อะไรตอบแทนไหม เฮ้ยมึงอย่ามาแย่งรถกูนะ ไม่ได้นะ ว่าไง เดี๋ยวผมไปเก็บอันสุดท้ายกันนะ อันสุดท้ายอยู่ตรงนู้นนะ มันจะต้องเก็บประมาณสามอันนะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค อันสุดท้ายเราก็เก็บมา กด Y ครบสามอันแล้วครับ เราก็ขึ้นรถไปส่งกันเลย คุณได้ทำการรวบรวมผลไม้เรียบร้อยแล้ว กรุณาขึ้นรถเพื่อขับไปยังโรงงานใกล้ๆ โอเค เราก็ขับไปที่จุดสีแดงที่มันขึ้นมานะครับ โอเค ขับไป น่าจะถูกทางนะครับ ทางนี้หรือเปล่า ดีเลยนะครับ งานนี้ ก็ลองมาทำกันได้ โอ้ยมีคนส่ง โอ้ยเฮี้ยขับรถอย่างเฮี้ยเลย เฉียวกูด้วย งานนี้ก็งานชิวๆนะ ก็แต่ต้องแบบ ต้องมีรถทำอะครับ ถ้าคนทำเยอะรถก็จะไม่พอนะ โอเค เราก็มาถึงจุดนี้ละ จุดส่งผลไม้ตรงนี้ เราก็ขี่เข้าไปเลยครับ ฟ้าบเรียบร้อยฮะ ได้เงินมาสามร้อยสามสิบสามบาทกับผลไม้สามลูก โอ้ ก็ถือว่าโอเคนะ ผลไม้นี่ก็สามารถเอาไปทำคราฟเป็นน้ำผลไม้ หรือเอาไปทำสเต็กได้นะครับ ก็หรือจะเอาไปขายผู้เล่นก็ได้ มันก็มีคนซื้ออยู่แหละ ก็ถือว่าโอเคนะงานนี้ ก็ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมไปลองทำอีกรอบหนึ่งนะ ติดใจติดใจ โอเคครับ เมื่อเรามาถึงอีกรอบแล้วเราก็จะมาส่งผลไม้อีกรอบนะ เราต้องมารับงานใหม่นะครับ ก็ start แก๊ปเหมือนเดิม โอเค มันก็จะปรากฏจุดสีแดงให้เรา เราก็เข้าไปเก็บนะ
Do you worry that nobody likes you?
แต่จริงๆ อย่าขี่รถเข้าไปนะครับ เดี๋ยวโดนโอเค เดี๋ยวเราไปเก็บอีกสองอัน เอามีคนแย่งรถ โอ้ ไม่นะ รถกู โอ้ รถกู โอ้ รถกู เอาไปไหน อ้าว ขโมยรถกูเฉย ขโมยรถกูเฉยเลย เดี๋ยวเราต้องไปเอารถคันใหม่นะ เดี๋ยวเราเอารถคันใหม่ไปนะครับ เราโดนแย่งรถไปเมื่อกี้ โคตรแย่เลย
Life isn't about money or your job.
อย่าไปทำนะครับผมมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
It's about having good friends, a nice car, and nailing as many women as possible.
เลย น่าไปแย่งรถกัน ได้ไง ถ้าเจอแบบนี้เราสามารถหาเรื่องเขาได้เลยนะครับ กระทืบ กระทืบได้เลยนะ
Wow, look at him.
อย่าแย่งกูนะ
I do
โดนเลยนะ อย่าแย่งนะครับ โอเคได้สองอันแล้วเว้ย นี่ต้องมาลุ้นนะว่ารถจะหายไหม รถหายนี่ชิบหายเลยนะ โดนแย่งรถไป หัวหมอนะพวกนี้ เมื่อกี้เราเสียเวลาไป เราเราโดนแย่ง โอเคครับก็เรียบร้อย
Testosterone causes baldness. And let's be honest,
สามอันครบ
who needs testosterone?
ไปส่ง
Now science brings you Castrodon.
ไปรถคันนี้ช้ามาก โอเค มาถึงแล้วครับ เราก็เข้าไปเลย ปั๊บ รอบนี้ได้สามร้อยสามสิบสามเหมือนเดิมนะ แล้วก็ผลไม้ได้สามชิ้น ก็ค่อยๆเก็บเงินปั้นไปเรื่อยๆนะครับ เราคงไม่ได้รวยวันนี้หรอก โอเค สำหรับใครที่อยากทำงานนี้ก็มาทำได้นะ ที่เซิร์ฟ WEEDDAY สอง นะครับผม อาร์ พี ก็มาเล่นกันได้เยอะๆเลยครับ ก็ฝากกันไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ